ไปเยอะไปเยอะนั่งปี หาเลย
คำแรกของน้องวายุ เอาชิมก่อนชิมก่อนวายุไม่ชิม
ไอ้
อ้าว ไอ
ไอ้ นี่น้องพี่ฝาระดับตัวอยู่ ไอ้
อืม
เยี่ยม
อร่อยไหมยุ
อร่อยอ่ะ
ยุอร่อยไหม
มาดู มาดูอร่อยไหม
กินหลายคำแล้วเนี่ย
อืม
สวัสดีครับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียภูผากับน้องวายุ Channel ช่องที่เกี่ยวกับเด็กๆนะครับทำอาหารเกี่ยวกับเด็กๆขนมเด็กๆกิจกรรมเด็กๆยามว่างและไลฟ์สไตล์ทั่วไปของเด็กๆนะครับวันนี้เรามีเมนูง่ายๆมานำเสนออีกแล้วคลายร้อนได้ด้วยเด็กๆก็ชื่นชอบนะครับนั่นก็คือไอติมกะทิโบราณนะครับวันนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผสมง่ายๆนะครับอย่างแรกเลยกะทิกล่องน้ำหวานเฮลบอยเราจะใส่สีเพื่อให้เป็นสีชมพูสวยๆนะครับได้กลิ่นด้วยได้สีด้วยนะครับแป้งข้าวโพดนะครับสุดท้ายนะครับน้ำตาลทรายนะครับปกติจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับแต่ในที่นี้เราในครัวเราไม่มีน้ำตาลทรายขาวก็ใช้แทนกันได้ครับแต่เรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกเลยนะครับไปกันเลย เริ่มแรกนะครับเรามาเทกะทิใส่ในตัวหม้อที่เราเตรียมไว้นะครับ ต่อไปครับเทน้ำตาลทรายครับที่เราตักเตรียมไว้นะครับ หวานน้อยหวานมากตามใจเลยนะครับต่อไปครับแป้งมันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเติมสีแดงลงไปนิดนึงครับ
จะได้สีที่สวยงามขึ้นนะครับสีชมพูเด็กชอบ
โอเคครับเป็นที่เข้ากันนะครับ ตัวเนื้อก็เริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ในที่นี้เราใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางไฟกลางถึงอ่อนนะครับ คนเรื่อยๆนะครับ ตัวเนื้อไอติมเราเริ่มละลาย
ผา
นะครับพักให้เย็นแล้วเราเทใส่ภาชนะนะครับแล้วก็นำไปแช่เย็น ได้เลยครับ นำภาชนะมาเตรียมใส่นะครับ โอเคนะครับ ใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้วรอให้เย็นแล้วก็ทำไปแช่ตู้เย็นได้เลยนะครับ
น้องเอาช้างตัวนี้มา มานั่งตรงนี้แล้วจะดู นี่มาดูนี่มาดูนี่
หน้าตาน่ากินมากนะครับ
นี่นุ๊กปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ
แต่ออนนี่ไม่ใช่ตัวอะไรนะ
อย่าพูดได้เสียงดังมากนะคะ มาถึงบอกจะแช่ทำไม
แม่ถือเอง
ไม่ต้อง
นี่หนังไม่ไหว
เอาชิมไอติม
นี่
เอา
นะเอาอยู่จอด
เอา คำแรกของน้องวายุ เอาชิมก่อนชิมก่อนอายุไม่ชิม เอายุนะ อันนี้แล้ว
ไอ้
อ้าว ไอ้
อีน้องพี่ป่าระดับตัวอยู่ ไอ้
อร่อยป่ะอร่อยไหม
เยี่ยม
อร่อยไหมยุ
อร่อยอ่ะ
ยุอร่อยไหม
มาดูอร่อยไหม มาดูอร่อยไหม โอ้ยอยากกินอ่ะกินแบบกินนี่ได้ยัง อยากจะบอกไม่กินมันอะไรไอ้จำเรียกก่อนเลย
ยุกินหลายคำแล้วเนี่ย
มันเอ๊ะ ทำไม่ฝาที่แรก
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไง
เอาน้อง
เรื่องของโป้งเนี่ยนี่มา อันนี้ลูกหวานนี่มาอยู่
มาหาว่า
ป่าหันหน้ามาฝั่งนี้อ่ะเอาป้อนน้องตักป้อนน้องใหม่นั่งดีๆนั่งขัดสมาธิอ่ะ ตักป้อนน้องใหม่อายุอ้ำไปผ่าป้อนอ่ะตักใหม่ เดี๋ยวป้อนน้องใหม่
อายุมาเร็วอ่ะป้อน
อายุพี่ผ่าป้อนอ่ะ อร่อยไหม
ต่อไปไปจำแม่ออนตัวแรกเหมือนเดิมแม่ออน
อ้ำพี่ผาป้อนอ้ำเล็กอ้ำพี่ผาป้อน
ชาม
เอาหันไปอ้ำอีกพี่ผาป้อนหันไปอ้ำ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดเลย เช็ดปากเช็ดปากหน่อยปากเลอะนะ ปากเลอะไม่ต้องเดี๋ยวอะไรแม่เช็ดให้
นั่งไปผาป้อนเอาอ้ำไปผาป้อน อ้ำ
เป็นไงบ้างวายุ
อร่อย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วนั่งปีก
เอาอยู่อ้ำไปผาป้อนอ้ำ
โยลอง
อ้ำ
อร่อยไหม
อร่อย
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นที่ถูกปากของเด็กๆนะครับ
อายุบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายเพื่อนๆบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ต้องขอลา สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับจะพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายยุบ๊ายบายด้วย
กินแล้วนะ คลิปแรกยำดอกกระแลดนะจ๊ะ
นี่มีคนขโมยกิน
ไอ้เดี๋ยวว่ากด